ส่องเลขที่บ้านแมวเปอร์เซียหลังคลอดลูกฝ้าเพดาน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบหก กยหกสิบห้า นายสุเทพมานพเจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนางธัญนันท์เหล่าหประเสริฐอายุ หกสิบห้า ปีว่ามีลูกแมวติดในฝ้าเพดานส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือตอนลดทั้งคืนจึงเดินทางไปตรวจสอบเมื่อถึงบ้านเกิดเหตุเลขที่ สิบเจ็ด หนึ่งหกสอง หมู่บ้านสยามนครธานี ต่อ ปากพูน อ เมืองพบคนดูแลบ้านแจ้งว่าบนฝ้าเพดานช่วงหน้าบ้านมีเสียงร้องของลูกแมวตั้งแต่เมื่อคืน เจ้าหน้าที่จึงใช้บันไดปีนขึ้นไปตรวจสอบพร้อมใช้เครื่องมือเปิดฝ้าเพดานจนพบว่ามีลูกแมวแรกเกิดเพศผู้สองตัวลักษณะรูปร่างคล้ายกับแมวพันธุ์เปอร์เซียจึงช่วยเหลือลงจากฝ้าเพดานอย่างปลอดภัยก่อนจะมอบให้กับคนดูแลบ้านเลี้ยงดูต่อไปสอบถามคนดูแลบ้านเล่าว่าลูกแมวทั้งสองตัวน่าจะเป็นลูกแมวของแมวพันธุ์เปอร์เซียตัวหนึ่งซึ่งไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของแต่อาศัยในหมู่บ้านมานานแล้ว ที่ผ่านมาเคยเห็นเดินเข้าออกบ้านหลายหลังช่วงค่ำที่ผ่านมาได้ยินเสียงลูกแมวร้องจึงเดินทาต้นเสียแต่ไม่พบกระทั่งช่วงเช้าเดินตามหาต้นเสียลูกแมวอีกครั้งจนพบว่าอยู่บนฝ้าเพดานช่วงหน้าบ้านจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลืออย่างไรก็ตามหลังชาวบ้านทราบข่าวมีแมวคลอดลูกบนฝ้าเพดานแห่ส่องเลขที่บ้านรวมทั้งเลขเกี่ยวกับลูกแมวซึ่งได้เลขหนึ่งร้อยหกสิบสอง สิบเจ็ดและสองร้อยสี่สิบแปด ข่าวโดยพรวรรณอุบลการผู้สื่อข่าวสยามนิวส์ จังหวัด นครศรีธรรมราช